ผมจับคอร์ด F ไม่ได้ แต่ชีวิตคนเรามันก็มีอะไรที่มากกว่า คอร์ด F นั่นคือกล่อง Warhammer โฟร์ตี้ เค Termagants and Ripper Swarm Plus Paints ที่จะช่วยคุณได้เข้าวงการ Warhammer อย่างใหญ่ยิ่ง ด้วยโมเดล Tyranids ในกล่องถึง สี่ ตัว เป็น Push Fit ไม่จำเป็นต้องใช้กาวแม้แต่หยดเดียว สีอีก หก กระปุก และด้ามพู่กัน Starter อีกหนึ่งด้าม ในกล่องนี้จะมีอะไรน่าสนใจให้เราได้ลองเล่นกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ตามผมมาเลยครับ ผมจะพาไปดูเอง เอาล่ะทุกท่านถึงเวลาแล้วเราจะมาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรกันบ้าง อืม ในกล่องจะประกอบไปด้วยแผงโมเดลคุณภาพเยี่ยมหนึ่งชิ้น สีหกกระปุก และพู่กัน test หนึ่งด้าม เริ่มจากตัวแผงก่อนนะครับ คุณภาพของโมเดลข้างในถือว่าคมกริบรายละเอียดชัดแจ๋ว เป็นพลาสติกเหนียวอย่างดี เขี้ยวเป็นเขี้ยว กระดองเป็นกระดอง หนังเป็นหนังเนื้อเป็นเนื้อ bio เป็น bio มีตัวเลขบอกบอกให้คุณสามารถระบุได้โดยง่ายว่าควรจะตัดส่วนไหนมาประกอบกับส่วนไหนก่อน มาต่อกันที่ตัวสีกันเลย สี base Naggaroth Night Contrast Magos Purple สี base Red Bone ตามด้วยสี Layer Thunderhawk Blue สี base Corax White ตามด้วยสีสุดท้ายอย่าง Technical Armageddon Dust พู่กัน Starter Brush ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปทำให้คุณสามารถลง detail เล็กและใหญ่ได้ในพู่กันเดียว ตัวโมเดลนั้นเป็น Push Fit เมื่อตัดออกมาจากแผงก็สามารถประกอบเข้ากันได้โดยง่าย ไม่จำเป็นต้องใช้กาว เมื่อประกอบออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ มันสวยงามตามท้องเรื่องจริง ๆ โดยผมเลือกที่จะใช้สี base Red Bone ชโลมลงไปทั้งตัวโมเดลเลยครับทำให้เป็นการรองพื้นไปในตัว เมื่อเสร็จออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้Tyranid สีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้สีม่วงอย่าง Naggaroth Night ชโลมลงไปบนเปลือกแข็งของ Tyranids เพื่อสร้างเปลือกสีม่วงอันเป็นเอกลักษณ์ให้กับพวกเขา สี layer Thunderhawk Blue ให้มีเล็บสีฟ้าสวยงามดุจท้องฟ้าวันอังคาร สีนี้คือพระเอกของกล่องนี้เลยจริงๆ อย่าง Magos Purple Magos Purple เป็นสี contrast เนื้อบาง ที่จะใช้ทาลงไปบนส่วนข้อต่อและรอยต่างๆของ Tyranid และเราจะมาไฮไลท์ฟันของมัน ด้วยยาสีฟัน Corax White ที่จะแต้มเบาๆ ลงไปบนฟันของมัน และสีสุดท้ายอย่าง Technical Armageddon Dust ชโลมลงไปบนพื้น คุณก็จะได้อิฐหิน ดินปูนทรายที่แท้จริงสำหรับ Tyranids ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ Tyranids Hive Fleet Leviathan ของเรา ผมพูดได้เลยว่านี่เป็นครั้งแรกจริง ๆ ที่ผมได้ลอง paint Tyranids ผมชอบ มากๆ กล่องนี้ได้มีสิ่งที่เรียกว่า Ripper Swarm อยู่ในกล่องนี้ด้วย โดยการตัดประกอบนั้นก็ง่ายเหมือนกัน การ paint ก็เป็นเหมือนกับตัวอื่นๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญมันสนุกมากๆ เพราะมีให้ถึง สี่ หัว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่อง Tyranids Termagants and Ripper Swarm Plus Paints สำหรับใครก็ตามที่อยากจะลองสัมผัสประสบการณ์ Warhammer และอยากจะลองจับต้องมฤตยูอวกาศอย่าง Tyranids กล่องนี้คือทางเลือกที่ยอดเยี่ยม หากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Legendary Wargames กดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ รายการเราก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ผมวินส์ สวัสดีครับ